เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ย เด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมมิสเตอร์คอฟจะมาแจ้งข่าว เรื่องมอบทุนสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือการดูแลบุตรสมาชิกสามัญ สมาชิกสมทบประจำปี ให้กับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลราชวิถีจำกัดทราบครับ โดยสหกรณ์จะมอบทุนละ 2,000 บาท ไม่จำกัดจำนวนทุน โดยมีรายละเอียดและคุณสมบัติดังนี้ 1. ระดับชั้นประถมศึกษา ผลการเรียน คะแนนเฉลี่ยตั้งแต่ 3.00 หรือ 70% ขึ้นไป 2. ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ผลการเรียน คะแนนเฉลี่ยตั้งแต่ 2.50 หรือ 65% ขึ้นไป 3. ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ผลการเรียน คะแนนเฉลี่ยตั้งแต่ 2.50 หรือ 65% ขึ้นไป 4. ระดับปวช ผลการเรียน คะแนนเฉลี่ยตั้งแต่ 2.50 หรือ 65% ขึ้นไป 5. ระดับปวส และระดับมหาวิทยาลัย หรือระดับปริญญาตรี ผลการเรียน คะแนนเฉลี่ยตั้งแต่ 2.50 หรือ 65% ขึ้นไป โดยบุตรสมาชิกมีสิทธิ์ได้รับทุนปีเว้นปี และในส่วนเด็กพิเศษที่มีความบกพร่องแบ่งออกเป็น 9 กลุ่ม ตามแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการดังนี้ 1. เด็กที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น 2. เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน 3. เด็กที่มีความบกพร่องทางการสื่อสาร 4. เด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกายและการเคลื่อนไหว 5. เด็กออทิสติก รวมถึงความบกพร่องของพัฒนาการแบบรวมด้านอื่นๆ 6. เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา 7. เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ 8. เด็กที่มีความบกพร่องทางอารมณ์และพฤติกรรม 9. เด็กที่มีความพิการซ้ำซ้อน โดยสมาชิกมีสิทธิ์รับทุนทุกปี สมาชิกมีสิทธิ์ยื่นขอรับทุนสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือการดูแลบุตร ได้เพียงคนละ1ทุนเท่านั้น เป็นบุตรสมาชิกสามัญและสมาชิกสมทบ แต่ไม่รวมถึงบุตรบุญธรรม อายุไม่เกิน 20 ปีบริบูรณ์ หลักฐานประกอบการขอรับทุนมีดังนี้ ผู้ขอรับทุนต้องยื่นแสดงความจำนง เป็นหนังสือตามแบบฟอร์มที่สหกรณ์กำหนดพร้อมด้วยหลักฐานดังต่อไปนี้ 1. รูปถ่ายของผู้ขอรับทุนขนาด 1 นิ้วจำนวน 1 รูป 2 สำเนาสูติบัตร หรือสำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อสมาชิก และผู้ขอรับทุนจำนวน 1 ฉบับ ในกรณีที่เปลี่ยนชื่อ นามสกุล ให้แนบหลักฐานมาด้วย 3 ใบรับรองผลการศึกษาเฉลี่ยอย่างน้อย 1 ภาคการศึกษาของปีการศึกษาที่ผ่านมา หรือสำเนาผลการเรียนพร้อมแนบตัวจริง เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วสหกรณ์จะส่งตัวจริงคืนทันที หรือปริ้นจากอินเทอร์เน็ตนะสำนักงานสหกรณ์เท่านั้น 4 กรณีของเด็กพิเศษ ให้ยื่นใบรับรองแพทย์ หรือใบรับรองจากสถานศึกษา กำหนดวันยื่นขอรับทุน ให้ยื่นคำขอรับทุน ส่งเสริมการศึกษาและดูแลบุตร ได้ระหว่างเดือนมีนาคม เดือนเมษายนของทุกปี โดยสหกรณ์จะจัดพิธีมอบทุนให้กับบุตรสมาชิกในปีนั้นๆ และมิสเตอร์คอปจะมาแจ้งข่าวให้สมาชิกทราบอีกนะครับ สวัสดีครับ
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์